โลกดิจิทัลของไทยตอนนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ ไอ เอส หรือ ADVANC กำลังทำอะไรอยู่ เขาไม่ได้เป็นแค่บริษัทมือถืออีกต่อไปแล้วนะครับ แต่กำลังสร้างตัวเองให้กลายเป็นป้อมปราการดิจิทัลที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศ มันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าป้อมปราการนี้มันแข็งแกร่งแค่ไหน มีคำถามชวนคิดนิดนึง จะเป็นยังไงครับ ถ้าค่ายมือถือที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ วันดีคืนดีเกิดกลายมาเป็นธนาคารของเราขึ้นมา เอ๊ะ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟหรือเปล่าครับ แต่นี่แหละครับ คือหนึ่งในแผนการที่ทะเยอทะยานที่สุดของ เอ ไอ เอส ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ โอเคครับ กลับมาที่ภาพใหญ่กันก่อน ต้องบอกว่าตอนเนี้ยสนามรบธุรกิจโทรคมนาคมในไทยเนี่ยพลิกโฉมไปหมดแล้วนะครับ จากที่เคยมี สาม เจ้าใหญ่ ๆ ตอนเนี้ยเหลือแค่ สอง สถานการณ์แบบนี้เราเรียกว่า duopoly เนาะ และในสนามรบใหม่นี้เองที่ เอ ไอ เอส เขาประกาศตัวชัดเลยว่า ผมจะไม่ใช่แค่บริษัทมือถืออีกต่อไป แต่จะขยับไปเป็น Cognitive Tech-Co และไอ้คำว่า Cognitive Tech-Co เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือวิสัยทัศน์ที่เขาจะเอา เอ ไอ กับ Data หรือข้อมูลมหาศาลที่มีในมือเนี่ย มาเป็นเหมือนสมองกลของบริษัทเลย ขับเคลื่อนทุกอย่างเพื่อสร้างความได้เปรียบที่คู่แข่งจะตามไม่ทัน นี่คือการปฏิวัติตัวเองครั้งใหญ่เลยนะครับ เพื่อจะครองตลาดในยุคนี้ให้ได้ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกของป้อมปราการนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือความแข็งแกร่งในฐานะเบอร์หนึ่งของตลาดที่บอกเลยว่าโค่นยากมากๆครับ ดูจากตารางนี้นะครับ อาจจะเห็นว่า เฮ้ยจำนวนเบอร์มือถือเนี่ย มันดูใกล้ๆกันมากเลยนะ แต่เกมมันพลิกเลยครับพอเราหันมาดูตลาดอินเทอร์เน็ตบ้านหรือบรอดแบนด์หลังจากที่ เอ ไอ เอส ไปซื้อ สามบีบี มาเนี่ย โอ้โห ฐานลูกค้าตรงนี้คือทิ้งห่างคู่แข่งไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลย แล้วจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการเป็นผู้นำทั้งในเรื่องรายได้และคุณภาพ มันแปลว่าอะไร แปลว่า เอ ไอ เอส เขาดึงลูกค้ากระเป๋าหนักที่ยอมจ่ายแพงกว่า เพื่อคุณภาพที่ดีที่สุดได้สำเร็จนั่นเองครับ การเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งเบอร์นี้แหละครับ ที่มันสร้างสิ่งที่นักลงทุนเก่งๆ เขาเรียกว่าคูเมืองทางเศรษฐกิจหรือ economic moat มันคืออะไร มันก็เหมือนกับปราสาทสมัยก่อนที่มีคูน้ำล้อมรอบนั่นแหละครับ เป็นเกราะป้องกันที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตานะ แต่ทรงพลังมากๆ ในการกันคู่แข่งไม่ให้เข้ามาตี แล้วก็รักษากำไรไว้ได้ยาวๆ สไลด์นี้ยิ่งทำให้เห็นภาพกำแพงเมืองชัดขึ้นไปอีก ลองคิดดูนะครับ จะมีใครหน้าใหม่กล้าเข้ามาแข่งไหม โอ้โห แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ ค่าสร้างเสา ค่าใบอนุญาต มันแพงมหาศาล แล้วการแข่งขันระหว่างสองเจ้าที่เหลือล่ะ ก็ดุเดือดนะ แต่มันไม่ใช่สงครามตัดราคาแบบเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้แข่งกันที่คุณภาพ ส่วนพวกแอปที่เราใช้กันทุกวันอย่าง ไลน์ TikTok ล่ะ ก็เหมือนรถยนต์ครับ สุดท้ายก็ต้องวิ่งบนทางด่วนที่ เอ ไอ เอส เป็นเจ้าของอยู่ดี เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ พอมีตลาดที่แข็งแกร่งอยู่ในมือแล้ว สิ่งที่ตามมาแบบติดจรวดเลยก็คือ พลังทางการเงินครับ เรามาดูกันว่า เอ ไอ เอส เขาเปลี่ยนความได้เปรียบนี้ให้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดได้ยังไง น่าทึ่งมากครับ ดูตัวเลขแรกนี่สิครับ สี่สิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ นี่คือค่า ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น พูดง่ายๆก็คือทุกๆ ร้อย บาทที่ผู้ถือหุ้นลงไปเนี่ย เอ ไอ เอส สามารถปั้นให้งอกเงยกลับมาได้ถึง สี่สิบเจ็ด บาทกว่าๆ เป็นตัวเลขที่สะท้อนประสิทธิภาพระดับสุดยอด หาได้ยากมากๆนะครับในบริษัทสเกลใหญ่ขนาดนี้ ยังไม่หมดครับ มาดูอีกตัว Net Profit Margin หรืออัตรากำไรสุทธิ ยี่สิบจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่าทุกๆ ร้อย บาทที่เป็นรายได้เนี่ย จะกลายเป็นกำไรจริง ๆ เข้ากระเป๋าบริษัทถึง ยี่สิบ บาทเต็มๆ โอ้โห นี่คือการคุมต้นทุน และการใช้ความได้เปรียบเรื่องขนาดที่ทำได้ดีเยี่ยมจริง ๆ และสไลด์นี้ครับ ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ในภาพเดียวเลย คือมันไม่ใช่แค่ว่า เอ ไอ เอส กำไรดีนะ แต่กำไรของเขาเนี่ยมันอยู่คนละโลกกับคู่แข่งเลยครับ ดูแท่งกราฟเปรียบเทียบกำไรในไตรมาสเดียวกันสิครับ จะเห็นเลยว่าขนาดของกำไรมันทิ้งกันไปไกลแค่ไหน ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลย โอเค ป้อมปราการปัจจุบันแข็งแกร่งสุดๆ แล้ว คำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือ แล้วไงต่อ เอ ไอ เอส จะเอาความแข็งแกร่งนี้ไปทำอะไรเพื่อโตต่อในอนาคต มาดูเดิมพันครั้งใหญ่ของพวกเขากันครับ แผนในอนาคตของเขาวางไว้ชัดเจนมากครับ มี สาม เสาหลักด้วยกัน หนึ่ง. คือการโดดลงมาเล่นในสนามธนาคาร ด้วยการเปิด Virtual Bank ชื่อ Clicx สอง. คือการเป็นผู้นำด้าน Sovereign Cloud และ สาม. คือการผนึกกำลังของ เอ ไอ เอส กับ สามบีบี Fiber สาม ให้สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อสร้างประสิทธิภาพสูงสุด Virtual Bank หรือธนาคารไร้สาขา มันก็ตรงตัวเลยครับ คือธนาคารที่ทำทุกอย่างบนโลกออนไลน์ ไม่มีสาขาให้เห็น แต่หัวใจจริง ๆ ของมันอยู่ตรงนี้ครับ Clicx Bank จะใช้สิ่งที่เรียกว่าขุมทรัพย์ นั่นก็คือข้อมูลลูกค้ามหาศาลของ เอ ไอ เอส เอามาวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ เพื่อปล่อยกู้ให้คนกลุ่มที่ธนาคารปกติเข้าไม่ถึง นี่คือโอกาสทางธุรกิจที่มหาศาลจริง ๆ ครับ ส่วน Sovereign Cloud เนี่ย ให้คิดภาพง่ายๆ คือการที่ เอ ไอ เอส ไปจับมือกับ Oracle ที่เป็นเบอร์ต้นๆ ของโลกด้านเทคโนโลยี เพื่อเจาะตลาดลูกค้ากลุ่มพิเศษครับ นั่นคือองค์กรใหญ่ๆ กับหน่วยงานภาครัฐ ลูกค้ากลุ่มนี้อยากได้เทคโนโลยีคลาวด์ที่ดีที่สุดในโลกนะ แต่มีเงื่อนไขสำคัญข้อเดียวเลยคือ ข้อมูลทั้งหมดต้องเก็บในไทยเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่า เอ ไอ เอส คือคนที่ทำได้ เอาละครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง ลองมาสวมบทบาทเป็นนักลงทุนระดับตำนานกันดูว่า ถ้าคนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือปีเตอร์ลินช์มาเห็น A I S ในวันนี้ เขาจะคิดยังไง ถ้าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์มองนะครับ เขาคงบอกว่า A I S นี่มันคือสะพานเก็บค่าผ่านทางดิจิตอลชัดๆ เลย ตราบใดที่คนเรายังต้องใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งก็คงต้องใช้ไปตลอดนั่นแหละ A I S ก็จะคอยเก็บเงินไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ ธุรกิจที่มีคูเมืองที่ทั้งกว้างและลึก แบบที่บัฟเฟตต์ชอบนักหนา แล้วถ้าเป็นปีเตอร์ลินช์ล่ะ เขาคงจะจัด A I S อยู่ในกลุ่มหุ้นที่เขาเรียกว่า Stalwart คือเป็นหุ้นยักษ์ใหญ่ที่มั่นคงแข็งแกร่ง แต่ความน่าตื่นเต้นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือไอ้หุ้นแข็งแกร่งตัวนี้กำลังจะมี growth story หรือเรื่องราวการเติบโตบทใหม่จากการทำธนาคาร Virtual Bank มันคือการผสมผสานที่ลงตัวมาก ระหว่างความเสี่ยงที่ต่ำกับโอกาสโตแบบก้าวกระโดด และเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกัน เมื่อเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย มันมาหลอมรวมเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานที่ทุกคนขาดไม่ได้ อะไรคือเพดานของบริษัทนี้กันแน่ นี่อาจจะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนผ่านของบริษัทโทรคมนาคมธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่คือการก้าวขึ้นมาเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยอย่างแท้จริง